สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วครับผมวันนี้เราจะพามาเปลี่ยนชุดกดโซ่ราวลิ้น ดรีม หนึ่งร้อยยี่สิบห้าครับ เป็นเครื่องเวฟหนึ่งร้อยยี่สิบห้านะครับผม อาอาการ คันนี้ก็มีเสียงดังจ๊อกแจ๊กจ๊อกแจ๊กอยู่ แถวนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาสตาร์ทดูว่ามันดังยังไงนะครับ ก็ จะดังแรงมากนะครับผม ปรากฏว่าไอ้ชุดกดโซ่มันไม่ดีครับ เดี๋ยวเราจะมาเปลี่ยน เดี๋ยวมาสตาร์ทดูว่ามันจะเงียบหรือเปล่านะครับ วิธีการเปลี่ยนก็ไม่ยากนะครับผม ก็เป็น ไข ตัวทีเบอร์แปด สองตัวนะครับ ตัวนี้มันจะจมลงไปนะครับผม ทำให้โซ่เราลิ้นอยู่ด้านในมัน ก็ขยับดิ้นไปดิ้นมาได้นะครับ เราก็ได้ซื้อไอ้เจ้าตัวนี้มาครับ ในราคาประมาณ ไม่ถึงร้อยนะครับ ก็สังเกตของใหม่กับของเก่านะครับ ขามันจะแตกต่างกันนะครับ ขาตัวนี้มันจะยืดออกมา ขาตัวนี้มันจะจมนะเพราะว่าสปริงมันตายครับผม ซื้อของใหม่มาเขาจะมีที่หมุน ปรับโซ่ให้เราด้วยนะครับ เราหมุน ดึงเข้าให้สุดนะครับ แล้วก็ใส่ แผ่นประเก็นเข้าไปนะครับ แล้วก็ใส่น็อตเข้าไปเหมือนเดิมครับ ก็ปล่อยไอ้เจ้าตัวนี้ให้มันดีด สปริงดึงโซ่นะครับผม แล้วก็มาสตาร์ทกันนะครับ ว่ามันจะเงียบหรือไม่นะครับผม ก็เครื่องยนต์เงียบขึ้นนะครับ มีแค่เสียงไอ้กระเดื่องวาล์ว เล็กน้อยนะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณที่รับชมครับผม